ค่ะ Alice Alicezy ค่ะ Alice Alicezy วันนี้มา vlog รีวิวโรงแรมอีกที่หนึงก็คือที่ปักกิ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือนั่งนั่งรถไฟมาจากฮาร์บินมาปักกิ่งเกือบประมาณ สิบ ชั่วโมง
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
โรงแรมอะไรพี่ จงอัน เปยจิง ถูกไหมเปยจิง จงอัน ก็ตอนแรกกะว่าจะจองสามเตียง แต่เพอเออสามเตียงจองไม่ทันมันหมด ก็เลยได้สองเตียง พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำจ้าเราไปดูห้องน้ำกัน เขาให้ใช้สิ คาราบาน้องทำไมพี่ นี่วางรองเท้ากันเรียบร้อยค่ะ เดินเข้ามาจากตรงนู้นก็จะเป็นเตียง เราได้สองเตียงก็คือ หนึ่งเตียงเล็กกับหนึ่งเตียงใหญ่ ไม่ได้สามเตียงแต่อันนี้นอนได้สองคนกว้างอยู่ แล้วก็เตียงเล็กเตียงเดียว มันก็จะรกแล้วค่ะ แล้วก็ slipper ที่ฮาที่สุดคือ Don't take away the slipper หมายความว่าห้ามเอา slipper กลับบ้าน มันก็ห้ามอยู่หรอกนะ เพราะมันเป็นรองเท้าแบบ รองเท้าเลยอะ เออหน้าเราน่าจะสอดใส่นี้นะ มันเป็นแบบรองเท้าอะ
เขาห้ามเอารองเท้ากลับบ้าน
ใช่ห้ามรองเท้ากลับบ้านค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยถุงตองแตงคือถุงอะไร อ๋อ นี่ไง อันนี้เจ๋งสุดขอแนะนำถุงพี่ดู นี้ เวลาเกิดไฟไหม้ละมั้ง Save escape rope don't use non-emergency อะไรๆๆเนี่ย กล่องอยู่ตรงไหนคะ กล่องอยู่ตรงนู้นที่เมื่อกี้ถามว่ากล่องอะไร ปล่องอะไร จานวิวเขาสวย นี่ไง ปล่องลงตรงนี้
อ๋อ
ให้ดูตรงนี้เลยเหรอ
เหตุฉุกเฉิน
เหตุฉุกเฉินเพราะว่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟหรอมั้ง มีรถไฟวิ่งผ่านด้วย เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูชมวิว รอบหน้ารอบหน้า มืดค่ะ
อ๋อ
เสียงเดียวค่ะ ไม่มีตู้เย็น
อ่า
ใช่ ไม่มี